สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ คุณจะเป็นใครก็ตาม ที่เกิดภายใต้ สิบสอง นักษัตร จะเป็นนักษัตรใดก็ได้ ถ้าคุณสามารถล่วงรู้อุปนิสัยความสำเร็จของนักษัตรนั้นนำมาใช้และปฏิบัติ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่พบกับความสำเร็จ คุณเป็นคนเกิดปีแพะภายใต้นักสะสม มีคลังสมบัติติดตัวมาด้วย ฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าตัวคุณเป็นคนต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งสะสม จะมีตู้เสื้อผ้า เก็บเสื้อผ้าเก่าแก่ เก็บภาพที่สวยงาม เก็บไว้ดูเป็นระเบียบวินัย นี่คือจุดหนึ่ง ถ้าเป็นคนนักสะสมพระเครื่อง ก็ถือว่าถูกตรงและต้องตามตำรา เป็นคนธาตุดิน ดินร้อนครับ อุปนิสัยของคุณกลายเป็นคนอ่อนโยน ซื่อตรง เป็นคนที่ดึงดูด อย่างดึงดูดคนใกล้ชิดให้มาใกล้ชิดคุณนะ อย่างไม่รู้ตัวนะครับ เป็นคนทำบุญทำทาน สุภาพสง่างาม นอบน้อมมีมารยาทอ่อนไหว มีอารมณ์ขัน เขาเรียกว่าตลกหน้าตาย ความคิดแปลกๆมักจะเกิดขึ้น กระทันหันขึ้นมาทันที มองโลกในแง่ร้ายสักนิดหนึ่งครับ คิดมากเจ้าทุกข์ โชคดีเป็นคนหัวใจบริสุทธิ์ซื่อสัตย์ จึงจะชนะใจคนรอบข้างอยู่บ่อยๆครับ มักจะได้รับการสนับสนุนจากสังคมทั่วไป ไม่ต้องวิตกกังวลและทุกข์ร้อนใจนะครับ เรื่องของการกินอยู่ไปไหนมาไหนมีคนช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูล มีคนชวนไปเลี้ยงเลี้ยงเขาบ้างเลี้ยงเราบ้างนะครับ มีเพื่อนฝูงมากมาย ดูเปลือกนอกอ่อนไหวง่าย ไม่ขัดแย้งกับคนอื่น ไม่ออกความเห็น แต่ส่วนลึกยืนหยัดในความคิดของตัวเองเป็นอันมาก พร้อมที่จะทำแตกต่างกับผู้อื่นครับ หากใครก็ตามมาข่มขู่จะไม่ตอบโต้ แต่เก็บความตั้งใจนั้นเอาไว้ ล้างแค้นได้ มีความสามารถคลี่คลายปัญหา ความขัดแย้งที่ตึงเครียดได้อย่างประหลาด บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น มีข้อเสียนิดหนึ่งถ้ามีการผิดพลาดมักจะซึมเศร้า เก็บความทุกข์ไว้กับตัวเองเก็บเงียบ อันนี้คือข้อเสีย แปลว่าคนอื่นทำร้ายคุณไม่ได้ ความคิดจะทำร้ายตัวคุณเอง สมกับอาชีพที่ช่วยเหลือผู้อื่นเกื้อหนุนเกื้อกูลงานสังคมงานด้านบริการต่างๆเป็นหมอเป็นพยาบาลร้านอาหารโรงแรม งานฝีมือช่างศิลปะ งานเกี่ยวกับการเกษตรอุปกรณ์ก่อสร้างผู้รับเหมาก่อสร้างวิศวกรออกแบบอสังหาริมทรัพย์นายหน้าประชาสัมพันธ์พนักงานบริษัทเสมียนเลขานุการทนายศิลปินนักร้องนักแสดง พ่อครัวและแม่ครัวเฮ้ยอาชีพแพะก็มีเยอะเหมือนกัน คนเกิดปีแพะ เป็นคนอดทน มีคู่ครองที่เดินทางไปไหนมาไหนแต่พอเข้าบ้านแล้วก็จะติดรสนิยมของคนเกิดปีแพะ ความรักกับคนปีม้าจะยั่งยืน มีโชคมีลาภกับคนเกิดปีหมู ธุรกิจค้าขายร่วมหุ้นกับคนเกิดปีหมู จะก้าวหน้าก้าวไกล อยากมีอำนาจ อยากมีบริวารที่ดี พบปะพูดคุยเจรจาร่วมหุ้นกับคนเกิดปีกระต่ายเป็นกลุ่มสาหะ กิจการนั้นจะเจริญรุ่งเรืองมีความรับผิดชอบและมีลูกน้องที่เกิดปีกระต่ายมักจะเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต นี่คือใน คนเกิดปีแพะต้องจำเอาไว้นะครับโชคดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ